สวัสดีค่ะนักศึกษาทุกคนนะคะ พบกับครูอีกครั้งหนึ่งนะคะครูภัทรพรอุโยกนะคะในวิชาพัฒนาตนเองชุมชนและสังคมนะคะ ครั้งที่แล้วนะคะเราได้ เรียนรู้ในเรื่องของการบทที่ห้านะคะในเรื่องของการพัฒนาอาชีพในชุมชนและสังคมนะคะ จะมีหัวข้อย่อยอยู่สามเรื่องนะคะเรื่องที่หนึ่งก็คืออาเซียนกับการพัฒนาอาชีพนะคะต่อไปเรื่องที่สองนะคะในเรื่องของจุดเด่นประเทศไทยในการผลักดันเศรษฐกิจนี้ครูได้อธิบายไปแล้วนะคะต่อไปเรื่องที่สามก็คือศักยภาพประเทศไทยกับการพัฒนาอาชีพนะคะ ศักยภาพประเทศไทยกับการพัฒนาอาชีพมีอยู่สี่ด้านนะคะ ครั้งที่แล้วครูก็ได้อธิบายในในด้านของภูมิในด้านภูมิศาสตร์นะคะต่อไปครั้งนี้ก็จะอธิบายในด้านของภูมิอากาศนะคะด้านทรัพยากรธรรมชาติแล้วก็ด้านศิลปะวัฒนธรรม ประเพณีและวิถีชีวิตนะคะ นะคะเรามาเรียนรู้ในด้านภูมิอากาศของประเทศไทยนะคะ ก็บอกว่าพื้นที่ส่วนใหญ่ของประเทศไทยเนี่ยมีลักษณะ ภูมิอากาศแบบร้อนชื้นนะคะ หรือว่าเป็นแบบสะวันนานะคะ ในขณะที่ภาคใต้ของประเทศไทยและก็ภาคตะวันออก อยู่ในบริเวณ ตะวันออกสุดนะคะเป็นเขตภูมิอากาศแบบมรสุมนะคะ ทั่วประเทศไทยนี้มีอุณหภูมินะคะเฉลี่ยระหว่าง สิบเก้าถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียสนะคะในฤดูในฤดูแล้งอุณหภูมิเพิ่มสูงสุดอย่างรวดเร็วนะคะในช่วงหลัง เดือนมีนาคมนะคะ โดย สูงกว่า สี่สิบ องศาเซลเซียสนะคะในบางพื้นที่ในช่วง กลางเดือนเมษาเนี่ยเมื่อดวงอาทิตย์เคลื่อนผ่านจุดเหนือศีรษะนะคะ ทีนี้มรสุม ตะวันตกเฉียงใต้เนี่ยพัดเข้าสู่ประเทศไทยระหว่างเดือนพฤษภานะคะและก็เดือนกรกฎานะคะยกเว้นภาคใต้เนี่ยเป็นตัวบ่งชี้ว่าประเทศไทยนี่จะเข้าสู่ฤดูฝนแล้วนะคะซึ่งเป็นช่วงที่ ในช่วงของฤดูทำนานะคะของภาคกลางนะคะ นะคะประเทศไทยเนี่ย ยังคงมีความหลากหลายทางด้านชีวภาพนะคะของทั้งพืชและสัตว์อยู่มากนะคะ อันเป็นรากฐานอันมั่นคงเนี่ยของการผลิตในภาคการเกษตรนะคะ และก็ประเทศไทยได้มีผลไม้เมืองร้อนหลากชนิดนะคะพื้นที่ราว ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของประเทศไทยเนี่ยเป็นป่าไม้นะคะรวมไปถึงพื้นที่ปลูกยางพารานะคะและเศรษฐกิจและกิจกรรมปลูกป่าบางแห่งนะคะ ประเทศไทยเนี่ย มีเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่ากว่า ห้าสิบ แห่งนะคะเขตห้ามล่าสัตว์ป่าอีก ห้าสิบหก แห่งโดย โดยพื้นที่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของประเทศเนี่ยเป็นอุทยานแห่งชาติและก็เกือบ อีกเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นเขตป่าสงวนประเทศไทยนะคะ ไปนะคะ ศักยภาพประเทศไทยกับการพัฒนาอาชีพด้านทรัพยากรธรรมชาตินะคะ ประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่มีทรัพยากรธรรมชาติอยู่อย่างมากมายนะคะ แบ่งได้ดังนี้นะคะ หนึ่งนะคะ ทรัพยากรดินนะคะ ในประเทศไทยนี่แบ่งออกเป็นชนิดได้แก่ดินเหนียวนะคะ พบได้ในแอ่งโคราชนะคะ ที่ราบลุ่มแม่น้ำบางปะกง และก็แม่น้ำแม่กลอง แม่น้ำตาปีนะคะ แม่น้ำปากพนังนะคะ ดินร่วนพบมากในภาคตะวันตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ ภาคตะวันออก ภาคกลางตอนบน และภาคเหนือ ดินทรายพบมากนะคะ ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ดินอินทรีย์พบมากในป่าพรุ เช่น ป่าพรุสิรินธร จังหวัดนราธิวาสค่ะ นะคะ ตะกี้พูดถึงทรัพยากรดินนะคะ ต่อไปมาดูทรัพยากรป่านะคะ อ่า ทีนี้ป่าไม้จะกระจายอยู่ทั่วประเทศเลยนะคะ มีลักษณะที่แตกต่างกันตามภูมิประเทศนะคะ แล้วก็ภูมิอากาศนะคะ มีประเภทได้แก่นะคะ ป่าผลัดใบพบได้ทุกภาคนะคะ แล้วก็แต่ภาคใต้นี่พบน้อยที่สุดนะคะ และป่าไม่ผลัดใบส่วนใหญ่นี่ก็จะอยู่ในพื้นที่ภาคใต้นะคะ และก็และบนภูเขาสูงที่มีความชุ่มชื้นนะคะ เช่น เช่น อุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์นะคะ อันนี้อยู่ภาคเหนือนะคะ แล้วก็อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะคะ แล้วก็อุทยานแห่งชาติภูสอยดาวนะคะ นะคะ ทรัพยากรน้ำนะคะ ในประเทศไทยนี้มีแหล่งน้ำที่สำคัญนะคะ หลาย หลายที่นะคะ ก็คือแหล่งน้ำจากผิวดินนะคะ มีแม่น้ำเจ้าพระยาเป็นสายสำคัญที่สุดของประเทศไทยนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีแม่น้ำต่างๆนะคะ ตามภูมิภาค เช่น แม่น้ำมูลนะคะ แม่น้ำชี แม่น้ำวัง แม่น้ำปิง แม่น้ำยม แม่น้ำน่าน แม่น้ำแม่กลอง แล้วก็แม่น้ำตาปี เป็นต้นนะคะ และก็นอกจากนั้นก็ได้จากแหล่งน้ำบาดาลนะคะ ต่อไปนะคะ ทรัพยากรแร่ธาตุนะคะ ก็พบอยู่ในทั่วไปทุกภูมิภาคของประเทศไทยนะคะ แตกต่างกันตามสภาพทางธรณีวิทยานะคะ เช่น สังกะสีพบมากในภาคตะวันตกและก็ภาคเหนือนะคะ ดีบุกนี่พบมากในภาคใต้นะคะ แล้วก็แร่แร่รัตนชาติพบมากในภาคตะวันออกนะคะ และแร่เชื้อเพลิงพบมากในอ่าวไทยนะคะ เช่นแก๊สธรรมชาตินะคะ ส่วนลิกไนท์เนี่ยก็พบมากในภาคเหนือค่ะ นะคะ ศักยภาพประเทศไทยกับการพัฒนาอาชีพนะคะ ในด้านศิลปวัฒนธรรมประเพณีและวิถีชีวิตนะคะ ด้านศิลปะนะคะ ก็อย่างเช่นพระที่นั่งไอสวรรค์ทิพย์อาจนะคะหรือว่า พระราชวังบางปะบางปะอินที่อยู่อยุธยานะคะที่จังหวัดกรุงที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะนี่ก็ มีลักษณะเด่นอยู่นะคะแล้วก็ ด้านจิตรกรรมก็อย่างเช่น มีลักษณะ เป็นภาพสองมิตินะคะ โดยการนำสิ่งใกล้ตัวไว้ตอนล่างและก็ของภาพและก็สิ่งไกลไว้ตอนบนของภาพเนี่ยใช้สีแบบเบญจรงค์นะคะ คือใช้หลายสีแล้วก็มีแม่สีที่นะคะเพียงสีเดียวนะคะต่อไปด้านประติมากรรมนะคะ ก็อย่างเช่น พระพุทธรูปนะคะเทวรูปนะคะต่อไปด้านสถาปัตยกรรมนะคะ ปรากฏให้เห็นในชั้นหลังเนื่องจากว่าสถาปัตยกรรมส่วนใหญ่นี้ชำรุดทรุดโทรมได้ง่ายนะคะโดยเฉพาะงานไม้เนี่ยก็ไม่ปรากฏร่องรอยนะคะ แล้วก็สถาปัตยกรรมไทยที่เห็นอยู่ก็คือบ้านเรือนไทยนะคะหรือว่าโบสถ์นะคะแล้วก็ปราสาทราชวังนะคะก็ล้วนสร้างขึ้นมาให้เหมาะสมกับสภาพอากาศและก็การใช้สอยจริงๆนะคะต่อไปด้านอาหารไทยนะคะที่เด่นๆก็คือ อาหารไทยมีรสชาติที่อร่อยนะคะแล้วก็ มีความเผ็ดความเปรี้ยวความหวานความขมความเค็มนะคะอย่างเช่นพวกแกงมัสมั่นเนี่ยก็เป็นอาหารที่เด่นของไทยนะคะหรือว่าน้ำพริกปลาทูนะคะเนี่ยก็ยกตัวอย่างอาหารไทยนะคะต่อไปด้านภาพยนตร์นะคะด้านภาพยนตร์ก็ มีประวัติความเป็นมาที่ยาวนานนะคะก็คือปัจจุบันประเทศไทยนี้มีภาพยนตร์ที่มุ่งสู่ตลาดโลกด้วยนะคะเช่นภาพยนตร์เรื่องต้มยำกุ้งนะคะซึ่งสามารถ ขึ้นไปอยู่บนตารางบ็อกซ์ออฟฟิศในสหรัฐอเมริกานะคะต่อไปด้านดนตรีดนตรีไทยนะคะ ดนตรีประเทศไทยนั้นก็มีอิทธิพลนะคะ มาจากประเทศไทยต่างๆอย่างเช่นดนตรีไทยเป็นดนตรีที่มีความไพเราะนะคะ น่าฟังมีสิบประเภทนะคะอย่างเช่นเครื่องดีดสีตีเป่านะคะ ต่อไปนะคะ เทศกาลประเพณีต่างๆนะคะ ก็อย่างเช่นเทศกาลประเพณีในประเทศไทยนั้นมีความหลากหลายนะคะแล้วก็อย่างเช่นประเพณีสงกรานต์ประเพณีลอยกระทงนะคะประเพณีตักบาตรดอกไม้แล้วก็ประเพณีบุญบั้งไฟนะคะ เป็นประเพณีที่เป็นสากลไปแล้วนะคะเช่น เช่นเทศกาลคริสต์มาสนะคะแล้วก็เทศกาลวันขึ้นปีใหม่นะคะ จบการเสนอนำเสนอไว้เพียงเท่านี้นะคะค่อยเจอกันใหม่ในเรื่องต่อไปนะคะในวิชาพัฒนาตนเองชุมชนและสังคมนะคะสวัสดีค่ะ